จะเป็นอย่างไรเมื่อทหารสหรัฐที่มีกำลังรบแข็งแกร่งต้องไปสู้กับวิญญาณฆ่ามันด้วยปืนธรรมดายังไงก็ไม่ตาย ไปร่วมกันหาคำตอบได้ใน Spectral ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงาน limited ลงให้เฉพาะกับ Netflix เมื่อปี 2016 นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยเล่าหนังให้ฟังกันว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นในสถานีวิจัยของกองทัพสหรัฐ ดร.มาร์ค คลายกำลังทดลองอาวุธใหม่บางอย่างที่สามารถยิงลำแสงแล้วละลายน้ำแข็งได้ชั่วพริบตา แต่ในขณะที่เขากำลังทดลอง เขาก็ได้รับแจ้งจากกองทัพมาว่าให้ไปตรวจดูบางสิ่งบางอย่างที่กล้องไฮเปอร์สเปกตรัมจับภาพมาได้ ซึ่งในกล้องนี้ดร.คลายเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมากับมือเพื่อช่วยให้เหล่าทหารมองเห็นได้ดีขึ้น ดร.คลายจึงต้องบินไปยังเมืองโมโดวาที่กำลังมีสงครามกลางเมืองอยู่ณขณะนั้น หลังจากที่เขามาถึงฟรานเมดิสันเจ้าหน้าที่ CIA หญิงที่ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับภาพเหตุการณ์ประหลาดของกล้องที่ทหารจับภาพได้ ซึ่งภาพวิดีโอที่คลายได้เห็นนั้นมันดูเหมือนกับก้อนพลังงานบางอย่างที่ลอยตัวอยู่เหนือหน้าทหารแล้วค่อยๆกลายเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์พุ่งทะลุผ่านร่างนายทหารคนนั้นจนเสียชีวิตในทันที หลังจากที่เขาได้ดูวิดีโอแล้วเจ้าหน้าที่ฟรานได้ลงความเห็นว่ามันอาจจะเป็นเทคโนโลยีการพรางตัวของพวกทหารฝ่ายศัตรูก็เป็นได้แต่ดร.คลายดูยังไงยังไงก็นึกในใจว่ามันเป็นผีชัดๆเลยนี่หว่า และเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วภาพกลุ่มก้อนพลังงานที่เขาเห็นมันคืออะไร เขาจึงต้องลงพื้นที่ไปเก็บภาพของมันด้วยตัวเอง ในการเก็บภาพตัวอย่างปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติในครั้งนี้ ดร.คลายได้นำเอากล้องไฮเปอร์สเปกตรัมคุณภาพสูงไปติดไว้กับรถของหน่วยเดลต้าฟอร์สที่กำลังจะออกปฏิบัติการช่วยเหลือหน่วยยูทาห์ที่ขาดการติดต่อเมื่อวันก่อน ซึ่งนอกจากดร.คลายและเจ้าหน้าที่ฟานก็ได้ออกเดินทางไปกับทหารทีมเดลต้าเมื่อทุกคนมาถึงตึกแห่งหนึ่งเป็นที่ที่หน่วยยูทาห์ขาดการติดต่อไปครั้งล่าสุดหน่วยทหารเดลต้าก็ได้แยกย้ายกันค้นไปทั่วตึกทั้งชั้นแทนที่จะพบกับหน่วยทหารยูทาห์กลับพบว่าพวกเขากลายเป็นศพกันไปหมดแล้ว ซึ่งสภาพศพนั้นมีแผลเหมือนถูกไฟลวกแต่ที่น่าแปลกก็คือร่างกายกลับเย็นเฉียบและมีน้ำแข็งเกาะในขณะนั้นเองกล้องไฮเปอร์สเปกตรัมของนายทหารคนหนึ่งก็ได้ไปจับภาพพลังงานที่อยู่ใต้อ่างอาบน้ำเซรามิกได้ พวกเขาจึงเปิดมันออกมาและพบว่าเป็นทหารหน่วยยูทาห์ที่หลงเหลือรอดเพียงคนสุดท้ายในตึกนี้จึงได้ทำการช่วยเหลือออกมา ในขณะเดียวกันอีกชั้นหนึ่ง พวกเขาก็ถูกสิ่งที่ดูเหมือนวิญญาณเข้าโจมตีทำให้ทหารค่อยๆตายลงไปทีละนายสองนายจากการถูกวิญญาณพุ่งทะลุผ่านเข้าตัว ดร.คลายและทหารก็ได้วิ่งหนีกันจ้าละวันเพื่อกลับไปยังรถที่เขามาตอนแรก สุดท้ายก็เหลือรอดไม่กี่นาย และก่อนที่จะหนีออกไปได้ คลายก็สามารถจับภาพวิญญาณได้แบบตัวเป็นๆแต่ก็ต้องแลกมากับชีวิตของหัวหน้าหน่วยเดลต้าในขณะที่ผู้รอดชีวิตกำลังขับรถหนีพวกวิญญาณเพื่อกลับฐานทัพ พวกเขาดันไปเหยียบเข้าใส่กับระเบิดเข้าอย่างจังทำให้รถทั้งสองคันคว่ำจนไปต่อไม่ได้ทหารที่รอดชีวิตที่เหลือจึงต้องเดินเท้าเข้ามาหลบยังโรงงานร้างเพื่อหาที่ส่งสัญญาณกลับไปยังฐานทัพขอกำลังเสริมให้ได้โดยไวและดร.คลายก็ไม่ลืมที่จะแบกกล้องไฮเปอร์สเปกตรัมของเขาติดตัวกลับมาด้วย ในโรงงานร้างแห่งนั้นเอง พวกทหารกลับพบว่ามีเด็กติดอยู่ในโรงงาน2คนเป็นพี่สาวและน้องชายซึ่งในโรงงานนั้นล้อมรอบไปด้วยผงเหล็กจำนวนมากรอบโรงงานทำให้พวกวิญญาณเข้ามายังตัวโรงงานไม่ได้ซึ่งนั่นทำให้ดร.คลายพบว่าพวกผีนั้นดูเหมือนจะแพ้ผงเหล็ก เขาจึงถามกับเด็ก2คนว่าใครกันที่เป็นคนนำผงเหล็กมาเทล้อมรอบโรงงาน เพื่อทำบาเรียกั้นไม่ให้พวกผีเข้ามาได้ พวกเด็กก็จึงตอบไปว่าเพราะพ่อของพวกเขาทำมันขึ้นมาเอง แต่น่าเสียดายที่พ่อของเด็กทั้งสอง ที่ดูเหมือนว่าจะรู้วิธีจัดการกับพวกวิญญาณ ได้ตายไปเสียก่อนแล้ว แต่พวกเขาก็ได้ข้อมูลมาจากบันทึกของพ่อเด็กที่รอดชีวิตว่ามีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับวิญญาณที่เกิดจากคนตายในสงคราม เรียกกันว่าอาราธาเร่ และก็ได้เบาะแสชิ้นสำคัญ เกี่ยวกับการโจมตีของวิญญาณที่เกิดขึ้นครั้งแรกสุด ที่แห่งนั้นก็คือโรงไฟฟ้า เมื่อพวกเขารู้ว่าวิญญาณแพ้ผงเหล็กคลายจึงบอกให้ทหารทำอาวุธโดยการรวบรวมผงเหล็กที่หาได้จากโรงงานมาทำเป็นระเบิดผงเหล็กเอาไว้ใช้ต่อสู้เพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของพวกผี แล้วเขาก็ยังปิ๊งไอเดียดัดแปลงกล้องไฮเปอร์สเปกตรัม ให้กลายเป็นไฟฉายขนาดยักษ์ที่สามารถส่องหาตัวผีพวกนั้นได้อีกด้วย ในขณะเดียวกัน ทางทหารเองก็หาทางติดต่อกับฐานทัพได้และได้นัดจุดที่ฮอจะขึ้นมารับประมาณครึ่งไมล์จากตัวโรงงาน พอรุ่งเช้าพวกเขาพบว่าวิญญาณได้ตามมายังโรงงานและก็แห่กันเข้ามาจนผงเหล็กที่ล้อมรอบโรงงานไม่อาจจะต้านทานอยู่ทำให้ต้องรีบออกจากโรงงานไปยังจุดนัดพบให้ไวก่อนที่จะโดนพวกวิญญาณรุมฆ่าตายเสียก่อน ในขณะที่พวกทหารดร.คลายและก็เด็กอีก2คนหนีออกมาจากโรงงาน พวกเขาถูกไล่ล่าจากฝูงวิญญาณหลายตนมาก แต่พวกมันก็ถูกชะลอไว้ได้ด้วยผงระเบิดที่พวกเขาคิดค้นมันขึ้นมาเองทำให้พวกเขาไปถึงจุดนัดพบโดยไม่ตายไปหมดเสียก่อนแต่ก็มีบ้างที่ตายลงไประหว่างทางเมื่อกำลังเสริมมาถึงเป็นรถถัง2ลำและก็ทหารอีกหลายนายพวกเขาได้เปิดฉากยิงพวกวิญญาณด้วยกระสุนปืนธรรมดาแต่นั่นไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้เลยและพวกวิญญาณหลายตนก็ได้พุ่งเข้าผ่านร่างของทหารคนแล้วคนเล่าและดูเหมือนว่ามันจะไม่สามารถพุ่งทะลุผ่านรถถังได้พวกมันจึงเลือกที่จะพุ่งกระแทกรถถังจนบุบไปทั้งคันแทนจนในที่สุดเฮลิคอปเตอร์ก็มาถึงพอดี แต่ขณะที่พวกเขากำลังจะขึ้นฮอหนีไปนั้น เด็กชายกลับพลัดหลงออกไปจากที่หลบภัย เพื่อไปเก็บสร้อยของพ่อที่ตายไปแล้วของเขาท่ามกลางฝูงวิญญาณทำให้เด็กคนนั้นถูกพวกวิญญาณฆ่าตาย เหลือไว้แต่เพียงเด็กคนที่เป็นพี่สาวที่รอดชีวิต ดร.คลายได้ทุบระเบิดผงเหล็กให้ปลิวว่อนไปทั่วแล้วใช้แรงลมจากเฮลิคอปเตอร์พัดผงเหล็กไปใส่พวกวิญญาณเพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของพวกมันจนทุกคนหนีขึ้นฮอไปได้หมดและไปยังหลุมหลบภัยของพวกประชาชนได้สำเร็จ แต่ฐานทัพของพวกเขาพังเละจากฝูงวิญญาณเหมือนกัน เหลือทหารรอดเพียงไม่กี่สิบนาย ในหลุมหลบภัยพวกทหารจากหน่วยเดลต้าและจากฐานทัพที่เหลือรอดได้รวมตัวกันพร้อมกับนำทรัพยากรของกองกำลังบางส่วนกลับมาจากฐานทัพด้วย ดร.คลายหลังจากได้เรียนรู้เกี่ยวกับพวกวิญญาณ จึงคิดขึ้นได้จากหลักฐานต่างๆว่าวิญญาณพวกนี้อาจจะเป็นสิ่งที่พวกมนุษย์สร้างขึ้นก็เป็นได้ เพราะวิญญาณพวกนั้นทะลุผ่านร่างกายคน แต่ไม่สามารถทะลุผ่านรถถังหุ้มเกราะเซรามิกได้ เพราะว่ามันคือสสารบางอย่าง ดร.คลายจึงรวบรวมทหารช่างที่เหลือรอด ช่วยกันทำอาวุธทั้งคืน เป็นปืนลำแสงที่สามารถยิงแล้วสลายสสารได้ เพื่อที่รุ่งเช้าพวกเขาจะได้ออกปฏิบัติภารกิจค้นหาความจริงเกี่ยวกับวิญญาณพวกนี้ที่โรงไฟฟ้า เพราะเขาเชื่อว่าการที่จะสร้างของแบบนี้ได้ต้องใช้พลังงานจำนวนมหาศาล บวกกับข่าวลือเรื่องวิญญาณโจมตีจากโรงไฟฟ้าที่แรกด้วย จึงต้องเข้าไปตรวจสอบ หลังจากที่เตรียมคน เตรียมอาวุธยิงลำแสงและหุ่นยนต์ที่ติดตั้งไฟฉายส่องวิญญาณ พวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังโรงไฟฟ้า ต้นตอของความวุ่นวายในครั้งนี้ โดยแบ่งออกเป็น2ทีมนั่นก็คือทีมจู่โจมที่จะเข้าไปดึงความสนใจจากพวกวิญญาณทางด้านหน้าโรงไฟฟ้า กับทีมของดร.คลายและเจ้าหน้าที่เมดิสันที่จะเข้าไปหาทางกำจัดผีร้ายให้สิ้นซากในตัวโรงไฟฟ้า ซึ่งที่โรงไฟฟ้านั่น ดร.คลายก็ได้พบกับห้องทดลองที่วิจัยเกี่ยวกับอาวุธ เผยให้เห็นถึงโรงเก็บวิญญาณนับร้อยตัวในแลบแห่งนั้นด้วย ที่นั่นก็คือสถานที่ผลิตอาวุธใหม่ล่าสุด หรือก็คือเหล่าวิญญาณนั่นเอง โดยในการทำวิญญาณเพื่อมาใช้เป็นอาวุธ พวกเขาจะทำการสแกนสมองของคน แล้วก็ปริ้นสสารบางอย่างออกมาให้อยู่ในรูปแบบของคนที่มีความรู้สึกนึกคิด หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือทำการก๊อปปี้สมองของมนุษย์ แล้วปริ้นมันออกมาในรูปแบบของวิญญาณเพื่อใช้เป็นอาวุธในสงครามนั่นเอง ในการที่จะจัดการกับวิญญาณทั้งหมดได้ต้องทำการตัดการเชื่อมต่อระหว่างวิญญาณกับหัวสมอง โดยผ่านทางท่อส่งข้อมูลขนาดใหญ่กลางห้องแลบ แต่พวกวิญญาณก็ดันเกิดคลั่งและเล็ดรอดออกมาจากที่เก็บวิญญาณ จนทำให้คลายต้องเร่งมือในการตัดการเชื่อมต่อ ในขณะเดียวกันนั้นเองวิญญาณที่กำลังสู้อยู่กับกองทหารด้านนอกโรงไฟฟ้า ก็ได้ขยายตัวจากการรวมกันของกลุ่มก้อนวิญญาณทำให้มันขยายใหญ่ขึ้น ทำให้หัวหน้าหน่วยทหารนำเอาแบตเตอรี่ของปืนลำแสงมารวมกันใส่ในปืนกระบอกเดียวแล้วยิงไปยังกลุ่มวิญญาณขนาดใหญ่แต่นั่นก็ไม่สำเร็จ พวกวิญญาณกำลังคืบคลานเข้ามาจะฆ่าเหล่าทหารที่เหลือแต่ดร.คลายได้ทำการตัดการเชื่อมต่อระหว่างวิญญาณกับสมองได้สำเร็จทำให้พวกทหารที่เหลือที่กำลังจะถูกวิญญาณขนาดใหญ่โจมตีรอดตายได้อย่างหวุดหวิดหลังจากภารกิจสำเร็จเหล่าทหารของ US และทหารของเมืองโมโดแวนได้ช่วยกันอพยพประชาชนที่รอดชีวิตจากสงครามไปยังที่ที่ปลอดภัย และพวกเขาก็ได้แจ้งข่าวไปยังกองทัพสหรัฐให้ไปเก็บตัวอย่างเครื่องสร้างวิญญาณพวกนี้เพื่อนำกลับมาใช้ในทางการทหารต่อไปแต่ดร.คลายดูเหมือนจะเห็นสัจธรรมบางอย่างในชีวิตหลังจากได้เห็นความตายผ่านตามา และเหมือนว่าเขาคงไม่ให้ความร่วมมือกับการพัฒนาอาวุธชิ้นนี้เพราะมันผิดศีลธรรม เขาจึงขึ้นเครื่องบินมุ่งหน้ากลับไปยังบ้านเกิดที่เวอร์จิเนียและเรื่องราวของ Spectral ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงบ้างครับกับ Spectral ทหารไฮเทคสู้วิญญาณตัวหนังจริงๆนั้นฉากแอคชั่นไล่ล่าสนุกมากๆเลยครับบวกกับเอฟเฟกต์ต่างๆทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวพล็อตเรื่องก็เจ๋งที่หักมุมว่ามันอาจจะเป็นวิญญาณแต่ก็กลายเป็นอาวุธทางการทหารเสียอย่างนั้นแต่ถึงอย่างนั้นในความรู้สึกส่วนตัวผมมันก็ไม่ค่อยจะว้าวเท่าไหร่ และบทของพระเอกในหลายๆตอนก็ดูเหมือนจะยัดๆเข้ามาโดยเฉพาะในตอนจบที่ดูเหมือนจะรีบไปหน่อยทำให้พระเอกดูเก่งเวอร์มากที่สามารถผลิตอาวุธและก็คิดหาทางสู้กับวิญญาณต่างๆได้ภายในคืนเดียวแบบนั้นแต่โดยรวมก็ถือว่าสนุกเลยล่ะครับ คะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ของ Spectral อยู่ที่ 6.3 คะแนนแต่คะแนนส่วนตัวที่ผมจะให้เรื่องนี้ก็คือ 6.5 คะแนนครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญที่สุดเลยก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Clap your hands if you believe.